สวัสดีจ้าพี่น้อง มึงแน่ละจ้ะ สาลี่จ้ะพี่น้อง สาลี่แล้วบัดทีนี้ใบเขาเริ่มเปลี่ยนสีแหมจ้ะ เปลี่ยนสีจะร่วงอะจ้ะ เขายังดกอยู่จ้ะพี่น้อง เขาดกอยู่ นี่เป็นสาลี่เด้อจ้ะพี่น้อง นี่สาลี่จ้ะ มึงเนี่ยจ้ะ เขายังดกอยู่แหมจ้ะ บัดนี้ใบเขาเริ่มเปลี่ยนสีจ้ะพี่น้อง ใบเขาเริ่มเปลี่ยนสี เขายังดกอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง สาลี่นี่ แต่ว่าไอ้แอปเปิลคือกันเลยจ้ะพี่น้อง แอปเปิลต้นดกก็ยังดกอยู่จ้ะ แต่ว่าใบเริ่มเปลี่ยนสีแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง บัดนี้จักหน่อยหนึ่งนี่ คันถ้าเขาบ่ร่วงนะจ้ะพี่น้อง ใบเขาเปลี่ยนสีนี่ ใบเขาร่วงหมดก็สิเหลือแต่ไอ้ลูกเด้บัดทีนี้ นี่จ้ะ สาลี่จ้ะพี่น้อง สาลี่ทางนี้ ทางนี้ ทางนี้จะเป็นสาลี่ เนี่ย พู้นนะ สาลี่ฝั่งนี้ พู้นจ้ะ ต้นเขามันต้องตัดแต่งจ้ะ ล่ะแม่ทิพย์มาอยู่นี่ก็หลายปีแล้ว แม่ทิพย์บ่เคยได้เฮ็ดเลย ตัดแต่งอะจ้ะ ตัดต้นแบบว่าตัดให้เขาแตกขึ้นใหม่แหมจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ สาลี่ ปีนี้ดกจ้ะ นี่ต้นน้อยๆ แต่กี้นี่ว่าแม่นสิตายแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง ปีนี้มาเบิ่งลูกเนี่ยจ้ะ พู้นนะ ลูกสาลี่ กองหมดเลยจ้ะพี่น้อง ลูกเขา พู้นนะ ลูกสาลี่เด้อนี่ ดกจนกองจ้ะ ดกจนกอง พู้นนะ ก็ยังหลายอยู่จ้ะพี่น้อง ใบ แต่ว่าใบเขาเริ่มจะแบบเปลี่ยนสี เริ่มจะร่วงแล้วจ้ะ บัดนี้เลยไปหั้นก็เป็นแอปเปิลเด้อจ้ะพี่น้อง มึงนี่ แอปเปิลสองต้นนี่กำลังงามแหมจ้ะพี่น้อง แต่ว่าใบเริ่มเปลี่ยนสีแล้วจ้ะพี่น้อง พู้นนะจ้ะ ใบเขาเริ่มเปลี่ยนสีแหมจ้ะ เขายังดกอยู่จ้ะพี่น้อง เขายังดกอยู่ ความดกของเขายังดกอยู่ แต่ว่าใบเขาเริ่มเปลี่ยนสี สองต้นนี่ล่ะจะหล้ากว่าหมู่จ้ะพี่น้องแอปเปิลนี่ บัดนี้ก็ เปลี่ยนใบเปลี่ยนสีใบร่วง แต่ว่า เหลือลูกเด้อจ้ะพี่น้องเหลือลูก ก็อุ่นต้นเอ็นเต้นอยู่เทิงต้นนั่นแหละจ้ะ นี่จ้ะ ยังดกอยู่จ้ะพี่น้องยังดกอยู่แอปเปิล แม่ทิพย์ คันแม่ทิพย์ไอ้ถ่ายนี่แม่ทิพย์บ่อยากย่างแม่จ้ะ คันย่างแล้วมันจะเฮ็ดให้แบบว่าสะเทือนแม่จ้ะแล้วก็ ภาพก็จะสั่นกล้องแม่ทิพย์บ่ได้ใช้ ไอ้นั่นจ้ะพี่น้องบ่ได้ใช้ไอ้ กันสั่นแม่จ้ะ มันก็เลยบ่ได้อัน นี่จ้ะ แอปเปิล ตัวนี้เป็นแอปเปิล ดกจนต้นกองคือกันนะจ้ะพี่น้องเอ้ย ต้นกองใบกองจ้ะ พู้นนะ บ่ได้เข้ามาหาไก่แม่จ้ะพี่น้องคางานคาเฮ็ดงาน ก็เลยบ่ได้เข้ามาหาไก่เร่งเฮ็ดงานจ้ะพี่น้องเพราะว่ามันใกล้สิเข้าหน้าหนาวแล้ว ก็เลยต้องฟ้าวเร่งเฮ็ดแม่จ้ะสิได้แบบ สิได้คลุมผ้าคลุมหยังเพราะว่ามันเกิดหนาวมานี่มันจะแบบ ทั้งหนาวทั้งไอ้ ชื้นจั่งซี้แหมจ้ะ ก็ไม้ที่ใช้น่ะก็เป็นไม้อัดก็ไปโดนฝนโดนหยังโดนน้ำก็สิพากันไป สิบวมสิหยังซี้นะก็เลยต้องฟ้าวเฮ็ดฟ้าว ไอ้ คลุมผ้า มึงนี่จ้ะ เอ้ยบ่มีเวลาได้เข้ามาหาไก่บ่ได้มาปล่อยเขา มึงนี่จ้ะ พู้นนะ บางต้นก็เริ่มเหลืองแล้วจ้ะพี่น้องเห็นบ่นะใบเขาเริ่มเหลืองแล้วจ้ะ สาลี่ เนี่ย สีเหลืองๆนี่เป็นสาลี่จ้ะมึงลูกเขาสีเหลืองๆนี่เป็นสาลี่ นะ ดก ดกจะดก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  สวยงาม
That's internet bullshit, you know, whether it's true or not, I don't know, but like
ไปเลยจ้าบ๊ายบายจ้า
That's a fighter, I think.
พู้นนะ
Yeah.
Military thing. Move too fast.
But they use those fighters for seeding clouds.
Yeah, they're just sprinkling LSD in the clouds.
Oh, well, that I don't mind. No. I mean.